โย่สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Surat ใช่ ตอนนี้มันเหลือแค่ Surat เฉยๆละ <laughs> ซึ่งในคลิปก่อนหน้าที่เราเพิ่งกลับมานั้น เราได้เปิดตัวคลิปไปแบบนี้ ผมไม่ได้ทำคลิปเลยใช่ ไม่ใช่ว่าผมขี้เกียจนะ เอ้ยมุกนี้เล่นไปแล้วนี่หว่า ซึ่งมันไม่ค่อยโดนใจผมเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นในตอนนี้เราได้มี intro แล้ว นั่นก็จัดมาเลย ขอไปได้มันมีที่ไหนกันล่ะพี่ สู่ช่อง Surat Surat ไม่เราเองก็พูดอะไรไปที่ไม่เกี่ยวกับเนื้อหาไปในคลิปเลยแม้แต่น้อย เอาเป็นว่าเช่าเดิมดีกว่า กินเวลามาเยอะแล้วขี้เกียจตัด ซึ่งในวันนี้นะผมเราจะมาทำ deck profile นี่เลยนะครับผมกับ Majesty Lord
Blaster.
น้ำลายเข้ากล้อง <laughs> ก็เป็นการ์ดชุดเสริมนะผมจาก My Turn เนาะเสริมให้กับ clan Royal Paladin นั่นเอง ซึ่งก็เป็นการมาถึงของ Majesty Lord Blaster ตัวในตำนานตั้งแต่ภาคแรกที่เขาออกมาแค่ตอนเดียวแล้วเขาก็หายไปเลยแล้วเขาก็กลับมาในภาค V Very good <laughs> เอาเป็นว่าการ์ดใบนี้มันแข็งแกร่งมาก ซึ่งตัว deck ของลูกเล่นของ deck Royal Majesty เนี่ยแทบไม่มีเลยแค่มี Blaster กับ Blaster คุณก็น่าจะรู้แหละ Blaster อะไรเนาะอยู่ใน soul แล้วมันจะได้รับคีย์บวกหนึ่งได้รับ power อีก ห้าพัน แล้วก็ได้บวกหนึ่งถ้ามันอยู่ช่อง van ด้วย แล้วก็เมื่อมันตีเนี่ยนำ rear สองใบเข้า soul ได้รับสอง force แบบง่ายๆ ใช่ deck มันแทบไม่มีอะไรเลย แค่มีไอ้ Blaster สองตัวนั้นอยู่ใน soul บวกคีบวกได้แล้วไม่ต้องทำเลยเลย ตียัด force rear สองใบเข้า soul เอา force ไปเลยสองใบ ซึ่งเป็นลูกเล่น deck ที่โคตรโคตรเก่งโคตรโกงโคตรอันตรายเลยนะครับผม ส่วนตัวนี้จะเป็นยังไง ไปดูกัน สู่ช่อง Surat Surat มาเปิดกันที่เกรดสามตามสไตล์ช่องแล้วนะผม แน่นอนว่า deck นี้เป็น deck Majesty มันก็ต้องใส่ Majesty อยู่แล้ว ก็ใส่ไปเลยนะผมสำหรับ Majesty Lord Blaster เกรดสามเป็น force นะยืนหมื่นสามตามมาตรฐานของ force อยู่แล้ว เทคคอนครับผม van rear ถ้าใน soul คุณมี Blaster Blade และ Blaster Dark อยู่ unit นี้ได้คลิปบวกหนึ่งและถ้ามันอยู่ช่อง van บวก ห้าพัน และบวกหนึ่ง drive แค่นี้มีไอ้สอง Blaster อยู่ใน soul เนี่ยทั้ง van ทั้ง rear มันก็เก่งแล้วครับจากนั้นเทคล่างเมื่อโจมตีนำ rear guard สองใบเข้าสู่ soul ได้รับสอง Imaginary Gift Force เป็นไง แค่ตีได้ force ใช่ ลูกเล่นมันได้แค่หา Blaster Dark กับ Blaster Blade เข้า soul แล้วก็สั่งตีไปอย่างนั้นเรื่อยๆ ซึ่งเป็นใบที่โคตรอันตรายแล้วโคตรเท่นะครับผมเกรดสามใบต่อไปนะผมผมติดยังไว้ติดอยู่ใบหนึ่งนะ ให้เครดิตเก่าเขาหน่อยเขาเคยเป็น the แบกของ deck Royal ตั้งแต่มันมา มันก็เปลี่ยนไป เป็นอัศวินผู้โดดเดี่ยวแกนสล็อตนะครับผมเกรดสามมี force power หนึ่งหมื่นเนาะพาเทคมีของความสามารถครับผมมีคอนช่อง van Blaster ทั้งหมดของคุณบนช่อง V และ R เดี๋ยวคุณได้รับพลังขึ้น หมื่น ตลอดเกมนะ ถ้ามันยังยืนอยู่ van อยู่แกนสล็อต แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งใน turn คุณ ถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า unit แถว circle แถวหน้าของคุณที่มี Blaster Blade อยู่ unit จะกลายเป็น vanguard ใช้ความสามารถช่อง vanguard ได้ด้วย อันนี้ทุกคนน่าจะรู้แล้ว เพราะแต่ก่อนก็เคยใช้แกสล็อตเป็นตัว the แบกของ deck ก็คือให้ Blaster Blade ได้เช็คได้และกดสองขีได้นั่นเอง ซึ่งผมก็ยังแอบติดไปอยู่ เวลาที่ยัด force ไว้เยอะอย่างเงี้ยให้ Majesty อ่าให้ใช้ Majesty ยัด force เยอะเสร็จแล้วแล้วเราค่อย ride แกสล็อตลงแล้ว Blaster Blade ตี ที่มี force อัดเยอะๆบวกคีบวกไดก็คือยัง buff Blaster Blade อยู่นั่นเอง ติดไว้หนึ่งใบเอาละต่อไปเป็นการ์ดเกรดสี่เดี๋ยวนะ เราต้องแนะนำเกรดสี่ก่อนแล้วค่อยแนะนำเกรดสามป่ะวะเอาเป็นว่าช่างมาก็แล้วกัน มาถึงกับ Excavate the Blaster นะครับผม อ่าเกรดสี่ที่สามารถ ride van ได้และยืนหมื่นสี่ด้วยก็มีสองความสามารถครับผม คือเมื่อลงช่อง van นะเขาจะ blast หนึ่งส่ง soul ทั้งหมดให้เหลือหนึ่งใบ และมาจะทำการโจมตี unit คู่แข่งทั้งหมดในขณะที่มาโจมตีก็คือตีไปหนึ่งกว่าทั้งบอร์ดนั่นแหละไกความสามารถหนึ่งนะผมเป็นเมื่อจบการสู้โจมตีนำอ่านำการ์ดมือสองใบเข้าสู่ soul retire ในนี้ และ ride Blaster Blade จาก soul ใน stand ถ้าคุณ ride ไม่ได้คุณแพ้เกม ซึ่งถ้าไม่ Blaster Blade ใน soul ก็ไม่ต้อง ride ซึ่งมันเป็นไม่เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะใช้แกนเอ่อมาเจตี้ไอ้หมอเนี่ยเอา Blaster Blade อยู่ใน soul ไว้แล้วก็เอานี่ตีกับบอร์ดอีกฝ่าย เวลาที่อีกฝ่ายมี deck ที่บอร์ดเยอะๆ ซึ่งถ้าไม่มีก็เอาไปเข้าคอพีจีซะ ซึ่งเกรดสามและเกรดสี่ก็มีประมาณเท่านี้ครับผม ต่อมาไปที่เกรดสองนะผม ซึ่งเกรดสองใน deck list นี้จะมีเยอะหน่อยนะ เพราะว่าพื้นที่มันเอาไว้ใส่เกรดสองหมดละ ซึ่งใบแรกเลยถ้าไม่ใส่นี่ไม่ใช่ Royal Paladin อย่างแน่นอนกับ Blaster Blade นั่นเอง เกรดสอง shield ห้าพัน power หนึ่งหมื่นนะผม ถ้าคุณมีอ่าเทคคอนมีคอนสองมีไม่ใช่มีสองความสามารถก็คือคอน V ถ้าคุณมี rear guard สี่มากกว่าคีบหนึ่งกะเทคสามารถเลยเมื่อลง counter blast soul blast เล่นไทยรายการทั้งโอเคหนึ่งใบ ใส่ไปเลยทั้งหมดสี่ใบนะครับผม art ไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละจริง แต่ผมชอบ art นี้ส่วนตัวสี่ใบ ซึ่งใบต่อไปนะผม ซึ่งเป็นใบที่ทางไทย Vanguard ก็ได้ประกาศแล้วเนาะว่ามันสามารถอยู่กับ Royal Paladin ได้เป็นทุกใบเลย ก็คือ Blaster Dark นะครับผมอ่าอันนี้ไม่ได้มีเทคของที่อยู่กับ Royal Paladin ได้นะ แต่ว่า Blaster ทุกใบสามารถอยู่ Royal Paladin ได้ ในกรณีที่ใส่มาเจ็ตถึงไม่ใส่ก็ได้วะไม่รู้ในนี้ไม่แน่ใจนะ เทคครับผมมีสองความสามารถคือ counter blast เมื่อลงนะ counter blast คู่แข่งที่เจอกันตัวเองหนึ่งใบไก่เทคหนึ่งที่โคตรเก่ง ซึ่งใช้กระดีนี้ดีมากก็คือแอคคู่แข่งไม่มี rear ทิ้งมาหนึ่ง unit ได้รับ drive บวกหนึ่งก็คือเกรดสองที่มีสองได้ ใส่ไปเลยสี่ใบเพราะเล่นกับมาเจตเกรดสองใบถัดมานะครับผมเป็นเบริเวียนี่เทคของเบเวียก็คือเมื่อลงสนาม call อัศวินมิตรภาพ K หรือเกรดหนึ่งที่เป็นคู่หูมันอะแล้วค่า call ได้คุณได้จั่วหนึ่งใบ และการสู้ที่อยู่นี้ถูก boost โดยเคลบวกสามพันใส่ติดไว้นะผมเพราะว่าเป็นตัวตีต้นเกมเนาะแล้วก็มันมี force มาเจตี้ที่ปั๊ม force ได้เอาไอ้นี่ไปยืนแล้วก็ตีสองสี่สามสี่ได้มันค่อนข้างรุนแรงนะ ต่อมาครับผม deck เราจะไม่มี deck ตัวเราจะใส่ Blaster Blade ก็จะด้านเดียวไม่ได้ เราต้องมีใบ search ด้วย ซึ่งออเดอร์แสงกับเงามันยังไม่มาเนาะก็ใช้ใบนี้ไปก่อน ผู้ใช้เวทแห่งมิดมิดมิดเออช่างมันละเกรดสอง power ห้า power เก้าพัน shield ห้าพัน มีหนึ่งความสามารถครับผมเมื่อลง counter blast soul blast ค้นหา unit เกรดสองไม่เกินหนึ่งใบจากกองการ์ดคุณ call การ์ดมานั้นช่อง rear guard ได้สับกอง ซึ่งถ้าไม่มี Blaster Blade หรือ Blaster Dark คุณก็หา แค่นั้นแหละ ใส่ไปสามใบ เกรดสองใบสุดท้ายของ deck เราแล้ว ซึ่งบางคนก็ไม่ใส่หรอกแต่ผมใส่ ก็คือ Blaster Rapier นะครับผม เทคบนเนี่ยแทบไม่ต้องอ่านเลยเพราะว่ามันต้องมี unit ที่ติด Blaster ชื่อต่างกันหกใบ ซึ่งเราไม่ใช้เราเอาเทคล่าง เมื่อในโจมตีถ้ามันติด Blaster Majesty Lord Blaster ไงอืมหรือ Arc Saber อันนี้ก็ค่าทิปไปเลย <laughs> ดู top ใบบนของคุณนำการ์ดใบนั้นไว้บนสุดหรือล่างสุดของกอง ซึ่งเราจะได้มาเจ็ตทั้งทีเนี่ยสามได้เนี่ยเราก็ต้องส่อง top เป็นธรรมดา ซึ่งมันสามารถหาได้จาก unit ใบนี้ ใช่แล้ว deck ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับเกรดสอง ซึ่งอาจจะดูแปลกๆตาตรงที่มี Blaster Rapier หน่อยเนาะมาก็ที่เกรดหนึ่งครับผมไม่ใส่ใบนี้ไม่ได้เลยนะผมกับวิงกาวูเบรฟ เกรดหนึ่ง shield หนึ่งหมื่น power แปดพันนะผม มีหนึ่งความสามารถเนาะคือ auto van rear ในขณะที่ unit นี้โจมตี hit vanguard หรือ boost hit vanguard ดูการ์ดเจ็ดใบบนสุดแสดงการ์ดที่ติดคำว่า Blaster ไม่เกินหนึ่งใบจากกองนำขึ้นมือ ใช่ boost hit หรือตีฮิตเปิดเจ็ดหา Blaster ขึ้นมือ ไม่ต้องทิ้งไม่ต้องเสียอะไรเลย ไม่ต้องเข้า soul ด้วย โคตรเก่งซึ่งมันหา Blaster ได้แทบทุกใบ Majesty Lord Blaster Blaster Blade หรือ Blaster Rapier ก็หาได้ เอ๊ะเข้าผิด Blaster ยังหาได้เลย ซึ่งใบตัวเกิดอ่าซึ่งเกรดหนึ่งใบต่อไปนะผมเป็นเคล skill เคลเมื่อลงจากบนมือนะ counter blast ค้นหาเบริเวียค้นหาเกรดสองแหละ call สู่ช่อง R ซึ่งมันจะต่อ combo กันไอ้คู่นี้น่าจะรู้แหละแกก็สามารถหนึ่งในการสู้ที่ boost ให้เบริเวียมันจะบวก สามพัน ก็คือคู่เนี้ยถ้าต่อ boost ให้กันจะตีหมื่นสองหมื่นสี่ เนาะถูก R ของเบริเวียบวก สามพัน นี่บวก สามพัน ตี หมื่นแปดพัน โอเค สองหมื่นสี่พัน ถูกแล้ว ก็ใส่ทั้งหมดสามใบเพราะเราเอาไปตีต้นเกมเนาะ ต่อมาเป็นใบจั่วของ deck นะผมเป็นปราดน้อยมาลง มารอนมาลงอะไรเหรอ เกรดหนึ่ง shield หนึ่งหมื่นหมื่น power แปดพัน มีหนึ่งความสามารถคือ auto rear guard เมื่อ rear guard ของคุณไปอื่นลงในแนวตั้งเดียวกันนี้ counter blast หนึ่งจั่วหนึ่งและอยู่ในบวกสามพัน เทคง่ายๆครับผมใช้สามมันแกอีกใบหนึ่งก็คืออเลนเมื่อลง counter blast call การ์ดหนึ่งใบ ที่มีเกรด ไม่เกิน vanguard คุณหนึ่งใบ call ได้จั่วหนึ่งบวกสามพันซึ่งไอ้สองตัวเนี้ยมันเป็นทางเลือกกันไงว่าอันนี้ก็คือสแปมบอกค้างไว้กับเนี่ยเมื่อลงคุณก็ลองไปปรับใช้ดูแล้วกันเนาะส่วนตัวผมใส่อย่างละสองง่ายดี เกรดหนึ่งมีเท่านี้ครับเพราะพื้นที่เป็นหนักที่เกรดสองเนาะ ต่อมาเป็น trigger กับไปเริ่มกัน จริงๆไปเริ่มมันก็ไปไหนก็ได้แล้วนะ มากันที่ใบเริ่มก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเขาหาไม่เจอ ใบเริ่มครับผม บากัน นะ ไม่ใช่บากานะ บากานั้น <laughs> ใส่บาเกาผมใส่ไปไหนก็ได้เนาะ ยังไม่มีเทคเออร์เลอร์ควิกชิลนะ เพราะว่ายังเป็นการ์ดศูนย์ห้าอยู่เนาะ ต่อมาไปที่ครินะผม ผมใส่คริเป็นเอโพนาสี่ อ่าคีแปดนั่นแหละ ริวสองแล้วก็ จุบเหม่งมีอะไรสองนะฮะ ใส่คีแปด รอ พี จี สี่ใบ Heal Trigger อีกสี่ใบ ซึ่งก็เป็นมาตรฐานของ deck Force แล้วนะว่าก็คือครีแปดรอสี่ heal สี่หรือถ้าคุณคิดว่ามาเจตตี้มือมันยังน้อยอยู่ก็ลองเอาคีออกเราไปใส่เป็นครีหกรอหกดูแล้วก็ heal หรือคุณจะอัดเอา draw ออกแล้วใส่คีให้หมดก็ได้ อันนี้ไม่ได้ fix เลย เพราะว่ามันเป็น โซนฟรีสไตล์อยู่แล้วสำหรับ trigger เพราะแต่ละคนมันเล่นไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ ส่วนผมส่วนตัวก็ชอบอัดคี อัดให้ตุยไปเลยข้างเดียว ต่อไปไป combo กัน สู่ช่องสุรา สุรา ซึ่งเอาตรงๆนะ combo มันแทบไม่มีอะไรเลย <laughs> บัตรก็แค่ van ยืนเป็นบาเจ็ตหาบัสเตอร์เบดหรือบลัสเตอร์ดัก เข้า soul ทั้งคู่ อยู่ใน soul มาเจ็ตปุ๊บ อ่ะบวก ห้าพัน บวกหนึ่ง drive และบวกหนึ่งคีตลอดเกม และเมื่อตีสามารถนำ rear สองใบได้รับ Double Imaginary Gift อ่าต้องพูดว่าได้สอง force สิ เออ นั่นแหละ ได้ force ทั้งสองใบเลยนะ แค่เพื่อมันตีอ่ะดู rear หนึ่งใบเข้า soul ซึ่งในกรณีที่คุณจะหาบัตเตอร์ไม่ได้เนี่ย ก็ไม่ใช่ปัญหาเลย เพราะคุณมีวิงเกลเบรฟ ตีปิดหรือ boost hit เปิดเจ็ดหาและบัตเตอร์อะไรก็ได้ขึ้นมือ หรือถ้าคุณในกรณีที่ใช้วิงเกลเบรฟตีแล้วเปิดเจอแต่มาเจ็ตเนี่ยไม่เจอสองตัวเนี้ยคุณก็ยังมี unit ใบนี้ที่ counter blast soul blast ก็หา unit เกรดสองจากกองแล้ว call สู่ช่อง R แล้วให้มาเจ็ตนำเข้า soul ไปต่อมาตี หาบัตเตอร์เบดหรือบัตเตอร์ดาก็ได้เข้า soul ไป ง่ายได้ easy และคุณยังสามารถแหกต้นเกมได้ด้วย combo ของ เบลิเวียแล้วก็เคที่ต่อ boost กันก็ตีโคตรแรงถึง สอง สี่ ได้รับ Double Imaginary Gift จากมาเจก็ตีถึง สี่ สี่ หรือ สาม สี่ เลยก็ได้ แล้วแต่ว่าคุณใช้ force ไหน ซึ่งมันเป็นลูกเล่นที่ deck มันแทบจะเล่นได้แบบง่ายมากเลยนะผมแทบไม่มีอะไรที่จะล็อกเลย มันเป็น combo เดิมๆอยู่แล้ว แล้วแค่เติมมาเจเข้ามาเนี่ย เติมไอ unit สองใบสามใบเนี่ยเข้ามา ก็แค่นั้นอะเหมือนตัวอวยทุกอย่างไปอยู่ที่มาเจหมดห้ามให้บัตเตอร์เบรกก็ได้อยู่ใน soul ลูก deck คือเก่งแล้วจริง แล้วก็ในกรณีที่ผมเล่นนะ ผมจะใส่เป็นเรเปียเข้ามาด้วย ก็คือเอาเรเปียตี wave แรกก่อนเพื่อส่อง top เพื่อสามได้ของมาเจสแบบตึงๆ จะได้มี trigger แบบ คิอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆ และถ้าคุณไม่สะใจพอคุณยังสามารถเอามาเจสที่มันบวก ห้าพัน อ่าไม่ใช่บวก ห้าพัน ดิ บวกหนึ่งคิไปยืน rear guard ได้ ก็จะมีสองข้างอะ van และ rear ละตีสองคิ หรือถ้าคุณปั๊ม force สะใจพอและคุณจะเอามาเจสไปยืนข้าง แล้ว ride เป็นแกนสล็อต อ่าขอรบก่อนนะ โอเคมางี้ อ่ายืนสองข้างไม่ได้สิอ่าในกรณีที่คุณเอามาเจตไปยืนข้างแล้วคุณได้ force แบบเต็มที่และจากของมาเจตที่เคยยืน van มาก่อนแล้วคุณก็ call อ่า ride เป็นแกนสล็อต เพื่อเอา Blaster Blade ไป call แล้วก็วางในช่องที่มี Gift ไปเยอะแล้วให้ Blaster Blade กลายเป็น vanguard มันก็ตีสองคีสองคี แล้วก็สามารถได้ได้อีกด้วย หรือคุณไม่จำเป็นต้อง ride มันก็ได้เล่นเป็นมาเจตยาวๆไปเลยก็ได้อืม <laughs> deck ไม่ได้แค่นี้จริงๆอ่ะมันแทบไม่มีอะไรเลยอ่ะ combo มันแทบจะล็อกอยู่แล้วก็คือนั่นแหละนะ เอาละไปสรุปคลิปกันเลยดีกว่า let's go โคตรเท่โคตรเก่งโคตรโกงโคตรอันตราย สู่ช่องสุรา สุรา ครับแล้วนั่นก็คือ deck list ทั้งหมดของ Majesty Lord Blaster โฟกัสหน่อยอยากดูความเท่ของมัน ซึ่งงานภาพนี่สวยมากเลยนะแบบทำฟอยล์ได้ดีมากเลยชอบส่วนตัวชอบ อะไรกันเนี่ย <laughs> ซึ่งก็ deck นี้มัน ค่อนข้างเก่งนะส่วนตัวคิดว่าเนาะเพราะว่ามันปั๊ม force ได้แล้วก็ที่ตีหมื่นยืนหมื่นแปดตลอดทั้งเกมนี่ก็ค่อนข้างที่จะลำบากสำหรับบาง deck อยู่นะ แต่ก็ไม่ใช่ว่า deck มันจะค่อนข้างเก่งไปทางโกงหรืออะไรยังไงนะเพราะว่าทุก deck มันสามารถแก้ทางก็ได้อยู่แล้ว เช่น Counter Blast สองเดลิเวอร์เอาแข่งให้เหลือศูนย์มาจิได้ร้องจากเลยอะ <laughs> หรือต่อยคนได้มือเยอะไปคุณก็โดนจาเหมียวจาเหมียวโดนตัดมือให้เหลือสี่ใบอยู่ดีนั่นแหละ อ๋อไม่มีอะไรครับผมจะใส่ใจเลยไม่ดราม่ากันนะก็แค่เล่นกันเฉยๆนะครับผม เอาละคงไม่มีอะไรสำหรับ Majesty แหละผมสาธยายความเก่งของมันไปก็ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะผม ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ Surato กันด้วยนะครับผมเนาะผมจะไม่พูดคำว่าลาก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมไปหามาเช็คกันด้วยล่ะ Very good.